ก็ถ่ายต่อนะ จาก การทดลองขับแล้วก็เหมือนกับออโต้เลย นะครับ แต่ว่าความหรูหราพรีเมียมนี่เยอะกว่าเลย น่าสนใจแนะนำนะฮะ ไม่รู้ว่าจะลดราคาไหมนะครับ รุ่นนี้ ขออย่าให้ลดเลย ถ้าลดแล้วก็ งานเข้า ตอนนี้ราคาตัวท็อปยังไม่ออกมา อันนั้นเป็นราคาหลุดนะครับ ที่ได้รีวิวกันไป โอเคครับ เดี๋ยวขอถ่ายด้านหลัง <laughs> ครับ พอดียังไม่ได้ถ่ายด้านหลัง ว่ากว้างแค่ไหน กว้างนะฮะ กว้างมากเลย อืม โอเคครับ ไม่ยังไม่ได้เอาเบาะขึ้นเหมือนเดิม ลองดู ครับ ก็ ไปทดลองขับได้นะ ที่โคราชนะ ใครที่อยู่โคราชนะ มาทดลองขับกันได้ อันนี้ก็ตู้ลำโพงซับ อ๋อ ตู้ซับหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ เปิดปิดก็เหมือนออโต้สามนะ โอเค ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ